คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงทุกคนเลย
อีเขิน คิดถึงเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยกลุ่มเนี้ยไอ้เหี้ยมีแต่ตัวโอ้โห
ปากดีเดี๋ยวกูเตะแม่งเลยมันยังส่งพิซซ่าอยู่เลย
เออ
ทำไมแก้วกาจังอ่ะ
กูแคร์ทุกคนหมดนะไอ้เหี้ยกูบอกให้ตอนที่เราอยู่สูงมีแต่คนอยากอยู่พอเราอยู่ต่ำมีคนอยากออกกูจะบอกให้พวกมึงอ่ะไม่ได้อยู่ในสองหัวข้อนี้เว้ย
แล้วอยู่หัวข้อไหน
ก็หัวข้อที่อยู่กับพวกกูจริงๆนี่ไงคือไอ้เฮียออนเนี่ยหรือว่าไอ้เวทพวกมันอ่ะมันมีทางเลือกเยอะแต่มันก็ยังอยู่กับเราในวันที่เราอยู่สูงวันที่เราอยู่ต่ำมันก็ยังอยู่กับเราเว้ยอันนี้มันคือข้อดีของน้องมันน้องมันอ่ะใจอยู่แล้ว
อืมหล่ออ่ะ คือหล่ออ่ะเมื่อกี้มีชื่อใครบ้างนะ หล่ออ่ะ คือน่ารักอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
โอ้แค่เจอก็มีความสุขแล้วครับ
โอ้โห
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะจุ๊บมั่ว
อุ้ย
อุ้ย ฮะ
ขอแค่
สปอนเซอร์ทักกูไปกัน
สปอนเซอร์อะไรวะแจ็คน้อง
สีมันสวยพี่
อ๋อพวกเกมพวกอะไรพวกทั่วไปพี่พวกเว็บสล็อตอะไรอย่างเงี้ยเว็บสล็อตต่างประเทศ เว็บเดียวกับ XC อ่ะของผมอ่ะ เขาให้เดือนละ2 ล้าน ครั้งแรกที่เขาทักมาแล้วผมก็ไม่เอาเขาพร้อมจ่ายตลอดเวลาแต่ผมไม่เอา รอบนี้เขาทักมาตื้ออีก
เหตุผล
เขาอยากได้ตัวผมพี่
เหตุผลที่มึงไม่เอา
ก็ ถ้าผมก็รวยนะพี่แต่ผมคิดว่าถ้ารวยด้วยเงินก้อนนั้นแล้วผมจบชีวิตสตรีมเมอร์อ่ะ แล้วผมจะไปทำอะไรอ่ะ และสิ่งที่ผมสร้างมาหลายปีทำไปเพื่ออะไรอะไร
เข้าใจ
คือสิ่งที่ผมคือกลัวแบบ พวกคนดูเขาผิดหวังอะไรเงี้ยมากกว่าถ้าไปรับเว็บพนันอะไรเงี้ย
แต่นิสัยส่วนตัวเราเป็นคนชอบอ่านทุกคอมเมนต์ไม่ใช่เหรอ
สมัยก่อนใช่พี่แต่ว่าถ้าเดี๋ยวนี้ไม่ไหวพี่คือแชทมันเยอะ
อ่า
แบบเราให้อ่านตั้งแต่บรรทัดแรกไม่ไหวพี่แต่ก่อนผมจะเช็คชื่อนู่นนี่นั่นก็ทำแบบก็เริ่มแบบ entertain มาบ้างนิดหน่อย ชื่ออะไรครับมาทักทายกันเร็วอะไรเงี้ย ก็เหมือนเป็นอาทิตย์เรียกคนดู ให้เขามีการตอบสนองกับเรานู่นนี่นั่น
นึกออกโอเค
คือช่วงที่ผม top form ตอน คนดูขึ้น 5,500 นี่คือแบบเยอะมากเลยนะพี่ตอนนั้นนะที่อยู่ Twitch อะ 5,500 นี่คือคนดูแม่งดีใจผมแบบหมดเลยอะ คนที่มาจาก Facebook ที่ตามผมมาแบบอุ้ยคนดู 5,500 เลยเหรอพี่แบบพิมพ์ผมแบบผมยิ้มวันนั้นทั้งวันอะพี่ ผมมีความสุขเลยอะ เขาพิมพ์มารัวจัดเลยพี่เอ้ย5,000แล้ว5,000แล้วพี่แจ็ค5,000แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่พี่เขาแบบโอ้โหถ้า stream นั้นยังอยู่เนี่ยอยากเก็บไว้อยู่
ช็อกเลยไหมช่วง5,000อะ
เพดานมา5,500แบบหุ้ยเฮียอะไรวะ ผมไม่ได้เปิดคนดูไงพี่แล้วผมไปแบบฮะอะไรคือ5,500วะผมก็เปิดโอ้โห เฮียคนครึ่งหมื่นอยู่กู
เออ นึกถึงคนครึ่งหมื่นดูมึงอยู่ดิเฮียโคตรเยอะเลยนะคน5,000
เยอะมากพี่
เยอะ
แล้วเรามาถึงจุดเนี้ยคนดู 6-7 พันทุกวันเนี้ยที่เราขึ้น stream คนดูอย่างน้อยมี5,000ละมี 5K มี 6K อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงรู้สึกภูมิใจไหมหรือว่ารู้สึกแบบกดดันไหมหรือว่ารู้สึกยังไงเพราะพี่เปาหรือว่าใครที่ยืนข้างๆมันไม่เคยมี moment ตรงนี้ไงว่าแบบจะแบบ ทำยังไงให้แบบโอ้ยคนดูเยอะขนาดนี้แล้วแบบมันต้องกดดันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าถ้าเรามัวแต่คิดเรื่องโฟกัสถ้าเราคิดเรื่องคนดูเมื่อไหร่สายตาเราจะไม่โฟกัสอะไรเลยนอกจาก มองไปที่คนดูเราว่าจะขึ้นหรือเปล่า
เข้าใจ
ถ้าคนดูตกปุ๊บ คุณก็จะดิ่งละ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยภูมิใจหรือดีใจอะไรหรอกพี่มันผ่านจุดที่ดีใจมาแล้วอย่างที่ผมบอกไง ว่ามันเคยดีใจไปแล้วตอน 5,500 อันนั้นคือดีใจจริงๆพี่ แบบภูมิใจนะภูมิใจเรียกได้เต็มปากเลยว่าภูมิใจ แต่ สิ่งที่เหลือมาเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่ผ่านมาหลังจากวันนั้นอ่ะมันก็ เป็นความรู้สึกที่เอ้ยเราต้องทำงานเพราะเขาคนเขาก็รอดูเราเว้ย เราต้องมาทำใช่เราต้องไปต่อเราต้องเดินต่อ
ต้องไปต่อ
ถ้าเราหยุดแล้วคนที่เขาเสียตังค์มาดูเราเขาเสียไปทำไมวะ
ถูกต้อง
เดินต่อไปเขาจะต่อซับทำไมวะ เดินต่อไปเขาจะมาส่งบิตให้เราทำไมวะ เขาจะมา gift sub ให้เราทำไมถ้าเราไม่เห็นความสำคัญของเขากลุ่มนั้นอ่ะ เขาจะมา support เราทำไมเรายังไม่อยาก support คนที่เราแบบ เราไม่โอเคอ่ะ เรา
แสดงว่า
เราไม่โอเค
คือทุกวันนี้เราแคร์คนดูหรือเปล่าแคร์นะถ้าดูทรงนี้แคร์นะ
ก็แคร์ครับพี่แคร์เลยเพราะว่า
พี่สังเกตว่าเวลาบางทีเราอ่าน sub อ่าน bit อ่านอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่ามีคนส่งมาเราก็จะอ่านขอบคุณ3 เดือนที่พี่โมเมนะครับ ขอบคุณสำหรับคุณพยายามอ่านที่จะ
ใช่พี่
ให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนที่
ใช่พี่เพราะว่า ทุกบาท79 บาททุกบาททุกเดือนเนี่ยกว่าเขาจะทำงานกว่าเขาจะไปตื่นเช้าเพื่อไปเอาเงิน79 บาทมาให้เราต่อเดือนเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรบ้างรถเมล์วินมอไซค์ ข้าวแกงไข่เจียว ปลากระป๋อง น้ำปลา บางคนไม่มีตังค์ก็ยังมา support เราทำไมเราถึงไม่สนใจเขาอะ มันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไม่สนใจเขาเลยพี่อันเนี้ยมันไม่มีเหตุผลเลย
เอออันนี้จริง
มันหาเหตุผลมารองรับไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องไม่สนใจเขาอะ
79 บาท ต่อเดือนบางคนอาจจะไม่เยอะแต่บางคนเยอะ
ใช่ใช่พี่คือ79 บาทคนเราไม่เท่ากัน แบงค์พันของเราเนี่ยในกลุ่มเนี้ยแม่งไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ณตอนเนี้ยผมสามารถให้แบงค์พัน ได้เลยผมไม่คิดอะไรด้วย มึงเอาไปเลย1,000แต่สำหรับถ้าเราไปให้คนที่แบบ กว่าจะทำงานแบบนี้มาได้อะเขาจะเห็นคุณค่าของเงินสัสๆเลยพี่
แทบร้องอ่ะบอกเลย
เข้าใจ
ไหนใส่ดูหน่อย
พี่จะให้อะไรตอบแทนก่อน
ไม่ให้
เนี่ยเรา feel แบบไม่ให้แต่ขอแบบเข้าใจใช่ป่ะแบบ ไม่งั้นเราไม่รู้อ่ะเฮียแล้วแบบอุ้ยใครวะ
แต่ขอ เดี๋ยวค่อยให้
มันก็ต้องมีนิดนึง
ให้10,000ให้10,000
ไม่ได้อยากได้เงิน เนี่ยพี่เห็นนมเบอร์เกอร์ไหม
เร็วๆดีๆ
ไม่
มัน18บวกเด็กดูเยอะ
งั้นบอกรักเบอร์เกอร์ก็ได้
รักครับแค่นั้นแหละเอามา
คิดถึงไหมคะ
คิดถึงครับ
อยากให้เบอร์เกอร์อยู่ข้างๆไหมคะ
อยากครับ
เบอร์เกอร์อยู่กับพี่ทั้งวันทั้งคืนนะ
ครับเอามาก่อนเอามาก่อน
นี่เดี๋ยวโชว์ก่อน
โอเคเอามา
อันไหนน่ารักกว่ากันเบอร์เกอร์กับตุ๊กตา
เบอร์เกอร์น่ารักกว่า
ไม่เคย
พี่เอาเบอร์เกอร์ไปแทน
ถึงตุ๊กตาน่ารักกว่า โอเค
รักเบอร์เกอร์จริงอย่าทิ้งเบอร์เกอร์
ครับไปแล้ว คุณตำรวจครับผมโดนลวนลามครับคุณตำรวจช่วยด้วยผมโดนผู้หญิงลวนลาม
ลุงไปลวนลามแล้วก็ ขโมยของของเขาไปครับ
ไม่ได้ขโมยเลยครับ
อันนี้คุณบอกรักเขาไปจริงไหมครับ
จริงครับ
ลุง จะรับผิดชอบเขายังไงครับคุณทำเขาเสียใจ
เขาบอกรักไม่พอเขาบอกคิดถึงเบอร์เกอร์ตลอดเวลาแล้วเขาจะเอาเบอร์เกอร์ไป24ชั่วโมงแล้วเขาเอาเบอร์เกอร์ไว้ในบังกะโลแคบๆพร้อมกับจับนมแล้วก็หนีไป
อันนี้ลุงได้ กระทำสิ่งนี้ออกไปจริงไหมครับ
ไม่ครับคือ
คุณแบบเป็นลูกผู้ชายหน่อยสิ
ลุงอย่าขำครับลุง
แล้วคุณบอกรักเบอร์เกอร์จริงไหมล่ะ
จริง
แล้วคุณบอกจะเอาเบอร์เกอร์ไปด้วยจริงไหมล่ะ
จริง
แล้วคุณ
ใจเย็นนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็น
สัตว์นี้แหละขำท้องแข็งอ่ะ
จริงไหมล่ะ
จริง
แล้วคุณ
ใจเย็นนะใจเย็นนะครับอย่าร้องไห้นะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับค่อยๆคุยกันครับ
ลุงทำผู้หญิงร้องไห้
มันก็ไม่ยอมอะค่ะคุณตำรวจ
ตอนนี้คุณผู้หญิงอยากให้ลุงเขารับผิดชอบยังไงครับหรือว่าอยากให้เขาทำอะไร
ให้เขามาขอ
ไหนใส่ดูหน่อย
พี่จะให้อะไรตอบแทน
ฮ่า โคตรฮ่า
คือจะบอกว่า ไม่เจอตั้งหลายวันคิดถึงนะคะ
เขินว่ะ
ลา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 ลี เดชิโกเดมานากิเบเบ เอาไม่ใช่ เทศกาลฤดูหนาวใช่นี้ก็เปิดหัวใจปิดกันเอาไว้ออกมาได้แล้วมาได้แล้วเปิดได้แล้วมาซื้อเลมาซื้อเลมาดีกาโดกาโดกามาซื้อเลมาซื้อเลโอดีกาโดเชิญทำตามใจชอบได้เลย ฉันไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นเชิญทำตามใจชอบได้เลยเพราะฉันร้องไห้ฟูมฟายนักเพราะเธอหัวเราะดังลั่น เพราะความร้อนของฤดูหนาวทำให้ร่างกายของฉันไหม้ความโหดร้ายของฤดูร้อนเบียดกระแทงกระดูกฉันละ ให้ร่างกายของฉันไหม้ความโหดร้ายของฤดูร้อนเบียดกระแทงกระดูกฉันรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ฉันจะมุ่งตรงไปที่นั่นได้ไหมตอนนี้ก็ยังไม่สายไป <laughs> ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องทรมานไม่มีเรื่องอะไรต้องให้ผิดหวังไม่มีเลยไม่มีเลยมาซื้อเลมาซื้อเลกาดีกาโดกาดีโกกาดมาซื้อเล
โอ๊ย โอ๊ย
เสื้อเป็นครับเนื้อผ้าดีไหมถูกใจไหมเอ่ยได้อยู่ไหม ซับน้ำดีมากค่ะคือเอาไปเช็ดโต๊ะหรือว่าเอาไปเป็นที่เช็ดเท้ามันก็ได้อยู่นะถ้าจะเอาไปซับน้ำมันก็ได้อยู่นะแต่ต้องน้ำอะไรน้ำบนโต๊ะที่หกหรือเปล่าหรือว่าเป็นน้ำจากเท้าที่ออกจากห้องน้ำ
อยากได้เสื้อตัวนี้ ทำไมตอนนั้นไม่แบบ อันนี้ให้เร็วกว่านี้วะ ไม่ อยากได้อ่ะ
ขนาดไก่ยังมีเล้าแล้วเธอเล่าไม่อยากมีเราบ้างเหรอจะแจ็คกี้ก้าวแจ็คเอที่
หยอดทุกวันหยอดกันทุกวัน คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงทุกคนเลย
อีเขิน คิดถึงเหมือนกันเลย
ขออนุญาตคิดถึงละกัน
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะคุณนา แบบ ขนาดเป็นคนดูยังหลงขนาดเนี้ย โอ้โห แล้วถ้าสมมติแบบคนเป็นแฟนจะหลงขนาดไหนอ่ะ
มีแล้วแล้วเธอเล่าไม่อยากมีเราบ้างเหรอจะแจ็คกี้ก้าวแจ็คเอที่
หยอดทุกวันหยอดกันทุกวัน คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงทุกคนเลย
น่ารักนะ เขาคุยกับแชทน่ารักมากเลยอ่ะ เขาเคยด่าพ่อแชทไหม แบบพ่อมึงอ่ะอย่างเงี้ยเคยไหม ไม่อันนี้ถามนะถามดูอยากรู้ไงแบบ เคยไปนั่งดูในตอนที่เขาแบบ เดิน story อะไรเงี้ยดูแป๊บๆแล้วก็ออก
นี่มันไม่มี IC อยู่แล้วเซิร์ฟเนี่ยมันไม่มี IC หรอกครับอย่ามาอ้างมันไม่มีหรอกครับคำว่า IC ขนาดจีบกันในเกมยังเอากันชีวิตเอ้ยมันยังคบกันชีวิตจริงเลย
อะไร อะไรอ่ะมึงหรือเปล่ามึงไปเอาใครอ่ะ
ไม่เอาเป็นแฟนในชีวิตจริงไง
อ๋อ
ใช่พูดผิด
โอเค
ไม่ประโยคไม่ครบไงเมื่อกี้
ต่อเนื่อง
ติดมันติด
เข้าใจ
<laughs>
ก็น่ารักอยู่ดี อืม
พี่แจ็คแมงล่าเหรอ
เดี๋ยวจอดในพาวนะ
เอาละครับนี่คือตำรวจ นี่
เฮีย โดนเฮียอะไรอยู่เนี่ย ไอ้เฮียโอ๊ย
กูช่วยไม่ได้อะแจ็คน้องไอ้เหี้ย เอาละครับนี่คือตำรวจเมืองแฟมนะครับผมที่ไม่เคยบุกบ้าน JK เลยเรามาดูกันนะครับผมนี่คือตำรวจเมืองแฟมที่ไม่เคยบุกบ้าน JK นะครับเรามาดูกันครับผม
ตอนรอบุกช้าจังครับบ้านนี้ทำไมบุกช้าขนาดนี้เฮียไม่มีครูดาวเข้ามึงเข้าเป็นเซเว่นเลยเฮีย รอบแล้วไม่รับ
มึงได้นับบ้างไหมเนี่ย เอ้ยคืออาตี๋เขาไปโกช่องไหนอ่ะ เออ แต่วันนี้เขาไม่โก อันไหน
อุ้ยกูโดนผู้หญิงอีกละไอ้เหี้ยเสียใจว่ะ เหี้ยกูแพ้ได้กูแพ้ผู้หญิงก็แพ้ได้แล้วน้องพี่แพ้ผู้หญิงมาตั้งแต่เกิดอะ เกิดมาพี่ก็แพ้เลยใครเป็นผู้หญิงพี่ก็แพ้หมดอะ
โอ้โห
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน เว้ย ขอบคุณมึง ฮะ ขอบคุณหมื่นบิตครับ
โห
พี่บายไทเกอร์นะครับผมครับ เป็นได้แค่น้องชายใช่ไหมครับทุกคน เราเป็นได้แค่น้องชายเนาะใช่ไหม
จะ support ไปเรื่อยๆนะคะเจ้าหนวด
เรามันก็เป็นได้แค่น้องชายนั่นแหละ
250สวัสดีฮะน้องชาย
โห
มันเจ็บตรงนี้มันเจ็บอีกแล้วอ่ะมันเจ็บทุกวันเลยว่ะ <laughs> อุ้ย ขอบคุณ10,000 บิตครับพี่มาไทเกอร์ มากกว่าน้องชายก็คือพี่ชายของน้องชายนั่นแหละ
เก่ง
มากกว่าน้องนั้นแหละค่ะ
ใช่ไหม มันก็เป็นได้แค่พี่ของน้องชายนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> น้องชายทอดกรอบอบชีส หลงทางครับ หลงทางถามยาม ถามยามหน้าเวิร์กพอยต์ครับ
หลงทางในซอยเวิร์คพอยท์อดีต
ถามยามหน้าบริษัทเวิร์กพอยต์อะถ้าหลงทางของท่าพันบิตนะครับถามยามหน้าเวิร์กพอยต์ไปทางไหนต่อ หลงทางไม่เท่าไหร่เดี๋ยวอย่ามาหลงเราก็แล้วกันนะ
อี
บอกก่อน
อี
เฮ้ย
โอ้โอ้นะ
ขอบคุณ5,000 bit ครับ นี่มาไทเกอร์ครับ
อย่ามาหลงเราแล้วกันนะ